إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم بتقوى الله พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ตักเตือนสั่งเสียแก่ตัวของผมเองตลอดจนบรรดาพี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลายว่า จงยึดมั่น จงมีความเชื่อ หลักอะกีดะห์ที่ถูกต้อง ตามหลักเกณฑ์หลักการที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และจงมีความตักวา ความบริสุทธิ์ใจในการที่เรานั้น ปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ เราต้องทำเพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น มาดแม้นว่าหลักอะกีดะห์หลักศรัทธาของเรานั้นถูกต้อง เราปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เพื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียว แน่นอนที่สุดแล้วครับมันเป็นเงื่อนไขที่จะทำให้เรานั้น ได้สวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอน พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ แต่ละคนนั้นมีหน้าที่ <coughs> ซึ่ง หน้าที่ของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกันไปตามวาระ ตามยุคตามสมัย บางคน ออกจากบ้านไปแล้วมีหน้าที่ บางคนอยู่ในบ้านยิ่งมีหน้าที่ บางคนอยู่ในบ้านอย่างเดียวนั้นก็มีหน้าที่ และด้วยกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้บอกกับพวกเราว่า กุลลุกุมรออิน วะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ กุลลุกุมพวกท่านทั้งหลายทุกๆคนมี ความรับผิดชอบ มีหน้าที่ของแต่ละคนแต่ละคน และพวกท่านทั้งหลายนั้น ในความรับผิดชอบของพวกท่านนั้น ก็จะต้องถูกสอบสวนณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่าคนที่เป็นอิหม่าม คนที่เป็นผู้นำในสังคม อิหม่ามมัสยิด ผู้นำในสังคมนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบ ว่าอามานะห์ที่เขานั้นได้ถูกเลือกขึ้นมาดำรงตำแหน่งในอิหม่ามนั้นเขาปฏิบัติตาม ที่มันเป็นภาระผูกพันในตำแหน่งของเขาหรือเปล่า คนที่เป็นพ่อบ้าน คนที่เป็นภรรยาคนที่เป็นลูกๆทุกๆคนนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบและโดยเฉพาะสิ่งที่เราจะคุยกันในประเด็นวันนี้นั่นก็คือ คนที่เป็นผู้นำในบ้าน คนที่เป็นพ่อนั้น คนที่เป็นผู้นำในบ้านก็จะต้องมีความรับผิดชอบที่จะต้องไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับอายะห์อัลกุรอานพี่น้องครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือน บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย อัลลอฮฺบอกว่ายะอายุฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย กูอันฟุสกุม กูเนี่ยพี่น้องกอฟอูวากู มาจากคำว่าวิกอยะ กูนี่หมายความว่าปกป้องป้องกัน อันดับแรกเลยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกมันก็สอดคล้องกับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกูอันฟุสกุม มีวาวุนญะมาอะห์อยู่ด้วยหมายความว่าพวกท่านทั้งหลายไม่ใช่เพียงแค่คนเดียว จงปกป้องตัวของสูเจ้าเองคนที่เป็นผู้นำ ดูแลให้ดีนะ อามานะห์ที่จะต้องรับผิดชอบภายในบ้านภายในสังคม อามานะห์ที่จะต้องดูแลตัวเอง อันฟุสกุม ดูแลให้ดี วะอะฮลีกุมและคนที่อยู่ภายใต้การปกครองของสู่เจ้าทั้งหลาย <coughs> ไม่ว่าจะเป็นภรรยา คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ถ้ามีความสามารถ ถ้าไม่มีความสามารถก็คนที่หนึ่ง มีเพียงแค่คนเดียว อัลลอฮ์บอกว่า วะอะฮลีกุมภรรยาหรือบรรดาภรรยาหรือบรรดาลูกๆของสู่เจ้าทั้งหลาย ให้ปกป้องคุ้มครองคนต่างๆเหล่านั้นนารอให้พ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งพี่น้องครับ ถ้าหากว่าชีวิตของพวกเราเนี่ยเกิดมาบนโลกดุนยาแห่งนี้ ใช้ชีวิตไปวันๆครับ มาละหมาดวันศุกร์เสร็จสับเรียบร้อยกลับบ้านใครมีหน้าที่ในการงานก็ไปทำ เกิดแก่เจ็บตาย <coughs> หากสมมุติว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราเกิดมาดุนยานี้เพียงอย่างเดียว โดยที่ว่า วันกิยามะฮ์ ไม่ต้องรับรู้อะไร สภาพของวันกิยามะฮ์ไม่มี คนที่จะเดินไปที่ทุ่งมะฮชัร พระนางไอชะรอฎิยัลลอฮุอันฮาถามท่านนบีว่าคือนบีตอบว่า เดินไปที่ทุ่งมะฮชัรเนี่ยไปสภาพที่ฮุฟาตันวะอุรอตาสภาพที่เปล่าเปลือยเสื้อผ้าไม่ใส่รองเท้าก็ไม่มี จันอิงไอชะก็ถามแล้วในวันนั้นจะไม่เขินจะไม่อายกันเหรอ นบีตอบว่าไงครับนบีก็ตอบว่าวันนั้นจะไม่มีความคิดอะไรแบบนี้หรอกไม่มีเขินไม่มีอายเพราะแต่ละคนแต่ละคนนั้น พะวงอยู่กับว่าวันนี้แหละที่เรานั้น จะต้องถูกสอบสวนหน้าที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้าหากว่าพวกเราไม่มีสภาพแบบนั้นโลกบัรซักไม่มีตายไปแล้วกลับไปนอนเปล่าๆไม่มีมุงกัดนะเก็ตมาหาไม่มีมาลาอิกะฮ์มาหา พี่น้องครับมันก็คงจะดีสิครับ แต่นี่ไม่ใช่ไงครับ หลักศรัทธาของพวกเรานั้นเราจำเป็นที่จะต้องเชื่อว่าถ้าตายไปแล้วเนี่ย เราจะต้องไปอยู่ในอาลัมบัรซัก คือโลกที่กลับมาดุนยาก็ไม่ได้ไป กิยามัตไปอาคิรัตก่อนก็ไม่ได้ มันคืออีกโลกหนึ่งดุนยาบัรซักและอาคิรัต คือถ้าหากว่ามันไม่มีบัรซักมันก็คงไม่มีอาคิรัตแต่นี่ไม่ใช่ครับ สำหรับ muslim แล้วเราต้องศรัทธาว่าดุนยาคือโลกแห่งการเพาะปลูกของเรา โลกที่เรานั้นจะต้องเชื่อ โลกแห่งการกระทำโลกแห่งอามันโลกแห่งคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสั่งพวกเรา พอเวลาเรารับรู้คำสั่งแล้วเราก็ต้องทำละหมาด ซะกาต ฮัจญ์ฟัรดูต่างๆศีลอดในเดือนรอมฎอนอามานะห์ เราดูแลครอบครัวของเราเป็นอย่างไรนี่คืออีกหนึ่งคำถามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าจะถูกถามในวันกิยามะห์จนกว่าเท้าจะยังไม่เคลื่อน ถ้าถูกถามแล้วเท้าจะเคลื่อนไปข้างหน้า ถ้าหากว่าเขาเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะได้สวนสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺ แต่ถ้าหากว่ามีความบกพร่อง มีบาป มีสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนต่างๆเหล่านี้ที่บกพร่อง ก็จะต้องถูกสอบสวนต้องถูกลงโทษก่อน แต่ถ้าหากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอพระทัยที่จะให้เขาไปเลยไปสวรรค์ มันก็ขึ้นอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างบนโลกดุนยาแห่งนี้ มันคือสิ่งที่เรานั้นสะสมเอาไว้พี่น้องจำเอาไว้ให้ดีนะครับ ถ้าไม่มีดุนยาเนี่ยเราก็คงไม่มีบัรซักซึ่งนั่นมันเป็นไปไม่ได้มุสตะฮิล เราไม่ได้เชื่อแบบคนต่างศาสนิก ที่บอกว่าสังคมเราบุคคลเราโลกจักรวาลนี้ เป็นแบบเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ใช่ คนนี้เกิดมาคนนี้ตายตายไปเกิดมาเป็นคนนี้เกิดมาแล้วตายตายไปเกิดมาเป็นคนนี้ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่หลักความเชื่อของ muslim ไม่ใช่หลักอะกีดะห์ แต่หลักความเชื่อของ muslim นั้นดุนยาคือการเพาะปลูกเกิดมาแล้วต้องทำตามอามันอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สั่งเอาไว้สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบไหนอย่างไรต้องทำ และมันเป็นวาระที่ผูกพันกับโลกบัรซักซึ่งในโลกบัรซักเราก็ต้องถูกถามแล้วครับ สามคำถามที่ปฏิเสธไม่ได้มัรรับบุกะพระเจ้าของเจ้านั้นคือใคร รู้จักชายคนนี้หรือเปล่าศาสนาของเจ้าน่ะคืออะไร และอีกหลายคำถามที่ เราจะต้องตอบกับมาลาอิกะห์ และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นเครื่องยืนยันด้วยกับกุรอานและหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติ พวกท่านทั้งหลายนั้นมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบและภาระหน้าที่ของพวกเจ้านั้นจะต้องถูกสอบสวนด้วยครับ ในดุนยานี้คงไม่มีหรอกครับมาลาอิกะห์ที่จะมาสอบสวนพวกเราไม่มีหรอกครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องถูกสอบสวนนั่นคือโลกบัรซักครับนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง และภาระหน้าที่ของพวกเราเป็นยังไง อัลลอฮฺตะอาลาบอกให้พวกเรานั้นดูแลครอบครัวของเราให้ดีเป็นยังไงครับ พี่น้องครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในหะดีษกุดซีอินนีคอลักตุอิบาดีฮุนาฟะ แท้จริงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรรสร้างบ่าวมาเนี่ยนะ ในสภาพที่ฮุนาฟะฮานีฟ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าบริสุทธิ์ ไม่มีชิริก ไม่มีบาป เกิดมานะเสมือนผ้าขาวเฉียกเช่นที่หะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้วะกุลลุกุมรออินวะกุลลุกุมมัสอูลุนอันรออียะติกุลลุเมาลูดินยูละดูอะลัลฟิตเราะห์ เด็กทุกคนนั้นเกิดมาเนี่ยเสมือนกับผ้าขาวๆเราเนี่ยเวลาเกิดมาทุกคนนะครับไม่มีใครหรอกครับเกิดมาแล้วแก่เลยไม่มีนะฮะ เกิดมานี่พี่น้องครับเป็นเด็ก เป็นทารกนบีบอกว่าแต่ละคนแต่ละคนนั้นมีฟิตเราะห์เป็นฟิตเราะห์ เสมือนกับผ้าขาวๆแต่พอเวลาอยู่ดุนยานี้ไปเนี่ยชัยฏอนนั้นฟัจตาลัตฮุมันดีนิฮิม ชัยฏอนมันก็จะมาหลอกลวงคนที่อยู่บนโลกดุนยาแห่งนี้ ว่าให้ไปทำชิริกบ้างให้ไปทำบิดอะห์บ้างให้ไปทำบาปใหญ่บ้างให้ไปทำบาปเล็กและรวมจนกระทั่งมันเป็นบาปใหญ่บ้าง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตของเราหน้าที่ของเราทุกวันนี้เป็นยังไงอะครับ เราสอนลูกสอนหลานสอนภรรยาของเรานั้นอันดับแรกเลยเนี่ยไปดูคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์สิอัลลอฮ์ตาลาสร้างพวกเรามานั้นให้เคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลลาลิยาบุดุนเราก็ต้องสอนต้องสั่งนี่คือหน้าที่ของเราให้ลูกๆให้พ่อให้แม่ หรือถ้าหากว่าเราพูดในสถานะของคนที่เป็นผู้นำในครอบครัวภรรยาของเราลูกๆของเราคนที่อยู่ในการดูแลของเราให้เขานั้น อะไรครับภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไอยูวะฮิดุน นั่นคือการให้ความเป็นหนึ่งต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับเราจะคุยเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันไม่พ้นหรอกครับในการให้เอกภาพต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำละหมาดถ้าเราละหมาดไม่เพื่ออัลลอฮ์ใช้ไม่ได้ เราทำอามัลอิบาดะห์ถ้าไม่เพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่รับ เราละหมาดสุนัตถ้าไม่เพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่รับบริจาคเท่าไหร่ถ้าไม่เพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่รับเนี่ยมันคือการให้ความเป็นหนึ่งต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกกระบวนความในการใช้ชีวิตทั้งหมดเลยครับ และถ้าหากว่าลูกหลานของเราภรรยาของเราหรือพ่อแม่ของเราหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ภายใต้อานัตของเราไม่รู้จักอัลลอฮ์หรือรู้จักอัลลอฮ์ตะอาลาอย่างไม่ถูกต้องอ่ะเราจะรับผิดชอบยังไงครับ เสื้อผ้าต่างๆถ้าใส่ไปด้วยกับหลักความเชื่อที่มีต่ออัลลอฮ์เขาก็รู้จักอัลลอฮ์และจะทำอามัลอิบาดะห์เพื่อที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา กิน พอเวลาเขากินเนี่ยกินไปแล้วมีกำลังวังชาเพื่อที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และถ้าเขาทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์นั่นคือการที่เขารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเขาใช้ชีวิตบนโลกดุนยานี้ด้วยกับการสั่งสอนของพวกเราคนที่เป็นผู้นำในครอบครัว แล้วเขาไม่รู้จักอัลลอฮ์ เขาไม่รู้จักอิบาดะห์ เขาไม่รู้จักว่าอะไรคือบาปใหญ่ถามนิดนึงเถอะครับพี่น้องทุกวันนี้ใครตอบเรื่องบาปใหญ่เกิน10ข้อบ้าง คงไม่ถามในคุตุบะห์นี้หรอกครับ แต่พอเวลาจบจากคุตุบะห์ไปเนี่ยพี่น้องขับรถกลับบ้านนั่งทานข้าวหรือคุยกันเนี่ยลองสนทนากันสิครับบาปใหญ่อะพี่น้องครับมันมีเยอะแต่เรารู้จักเกิน10ข้อหรือเปล่าทั้งที่เราเป็น muslim นะครับ และบาปใหญ่นี่พี่น้องมันบาปใหญ่นะฮะ ทำไปแล้วนี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาปแช่งบ้างมี เชือด โดยการให้อื่นจากอัลลอฮ์อัลลอฮฺสาปแช่ง ตำหนิพ่อแม่ด่าว่าพ่อแม่อัลลอฮฺตะอาลาสาปแช่งมันอาวามุฮดิซันให้พื้นที่กับคนทำบิดอะห์อัลลอฮฺสาปแช่ง ย้ายหลักเขต เปลี่ยนเขตแดนของที่ดินอัลลอฮฺสาปแช่ง อีกหลายต่อหลายอย่างที่เป็นบาปใหญ่เรารู้เกิน10ข้อหรือเปล่าลองสนทนากันนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้สังคมโดยเฉพาะผู้นำ ในครอบครัว ภรรยาของเรารู้จักบาปใหญ่กี่ข้อ พี่น้องทราบไหมครับการปล่อยภรรยาให้ออกจากบ้าน โดยที่แต่งตัว รัดรูปหรือไม่คุมฮิญาบ หรือ อวดโฉม ขอโทษนะครับ เขาเรียกว่าไดยุส และไดยุสนี่คือบาปใหญ่ การปล่อยภรรยาออกจากบ้านไปสภาพแบบนี้ และยิ่งถ้าหากภรรยาไม่ได้รับอนุญาตอีกนี่สองกระทงนะครับ และใครรับผิดชอบ เรานี่รับผิดชอบ การไม่หึงหวงภรรยาการไม่หึงไม่หวงลูกสาวคนที่อยู่ภายใต้อานัตของพวกเราเนี่ยถ้าเราไม่มีอาการ ไม่เขาเรียกว่า ไม่แอนตี้อย่าทำแบบนี้สิลูกอย่าทำแบบนี้นะเธอภรรยาอย่านะอย่านะถ้าหากใจเราปล่อยไป เรารับผิดชอบนะครับ และภาษาอาหรับเขาเรียกว่าไดยุส นี่ก็คือบาปใหญ่ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ชีวิตของเรามันผูกพันครับพี่น้องด้วยกับอามันอิบาดะห์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามคือว่า เมื่อเวลาเรารู้เรื่องราวของศาสนาแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราเรารู้แล้วหน้าที่ที่เราจะต้องปฏิบัติต่อภรรยาต่อลูกๆต่อคนรอบข้าง เรารู้หน้าที่ของเราแล้วนะครับและหน้าที่อื่นๆเราปล่อยปละละเลยหรือเปล่า และถ้าเราปล่อยปละละเลยแน่นอนที่สุดครับผมก็ต้องเตือนตัวเองนะไม่ใช่ว่าผมมาคุตุบะห์วันนี้ แล้วผมจะรอดไม่ใช่ครับผมก็ต้องเตือนตัวเองด้วย และก็ต้องส่องกระจกดูด้วยว่าพอเวลามาคุตุบะห์แต่ละที่แต่ละทางสอนที่นู่นสอนที่นี่เราน่ะทำได้มากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับผมวาญิบที่ผมจะต้องพูด ทำก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ถ้าไม่ทำมันก็เป็นวาระระหว่างเรากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นวันนี้ภรรยาของเรา ลูกของเราคนที่เราดูแลอยู่เนี่ยเราปล่อยให้เขาทำบาปหรือเปล่าและพี่น้องจำเอาไว้นะครับ บาปมันมีอยู่สองอย่างหนึ่งบาปแบบเปิดเผยอย่างที่ผมบอกไดยุสเนี่ย เดินไปไหนมาไหนคนก็เห็นนะครับใส่เสื้อผ้ารัดรูปเดินไปไหนมาไหนลูกสาวเราก็เห็นครับว่าอวดโฉม ถ้าเราปล่อยไปแบบนี้บาปสาธารณะ เขาเห็น คนที่แต่งตัวคนที่ทำแบบนี้บาปไอเราก็ต้องรับบาปไปด้วยถ้าเราไม่ตักเตือนแต่ถ้าเราตักเตือนแล้ว มันก็หมดหน้าที่สำหรับเราถ้าเขายังฝ่าฝืนระหว่างเขากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบาปอีกอย่างหนึ่งนั่นคือบาปแบบ ปกปิด บาปที่คนมองไม่เห็น ระหว่างเรากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นตะกับบรเช่นริยะ เช่นไปแอบทำซินาเช่นไปแอบกินดอกเบี้ยนี่มันก็คือ บาปเหมือนกันเพราะฉะนั้น เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันเป็นภาระของพวกเรานะพี่น้องจำเอาไว้ ว่าพวกเรานั้นจำเป็นที่จะต้องบอกกล่าวในเรื่องราวของพระองค์อัลลอฮ์ข้อสั่งใช้ สิ่งที่เป็นสุนนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ข้อสั่งห้ามที่มาจากศาสนาเราปล่อยปละละเลยไม่ได้ อัดดีนุนนะซีฮะห์ศาสนาคือการตักเตือนตักเตือนเพื่ออัลลอฮ์เพื่อรอซูล นะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเราทำในสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วอัลฮัมดุลิลละห์มันหมดหน้าที่สำหรับคนที่เป็นผู้นำในครอบครัวแต่ถ้าเราไม่ทำ บาปของคนที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราเราจะต้องรับผิดชอบ กับพวกเขาไปด้วยอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮัลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ